มีบางคนเคยบอกป้าเจี๊ยบเอาไว้ว่า การขี่มอเตอร์ไซค์เส้นทางจากเชียงใหม่ไปแม่ฮ่องสอน คือวิธีเดินทางที่ฟินที่สุด กับการได้เห็นทิวทัศน์คดเลี้ยว วกวน ราวกับสายแม่น้ำของถนนที่มีนับพันกว่าโค้งบนเส้นทางสายนี้ ซึ่งแน่นอนว่าป้าเจี๊ยบก็ได้แค่ฟัง โดยไม่ได้นึกฝันว่าจะมีโอกาสแบบนั้นได้ เพราะร้างราการแว้นมอเตอร์ไซค์มาหลายปี แต่แล้ววันหนึ่งก็มีคนชวน และแทบจะทันทีที่เห็นลิสต์รายการเส้นทางที่จะผ่าน ป้าเจี๊ยบตอบตกลง เมื่อตามมาสมทบที่เชียงใหม่แบบงงๆ เหตุผลที่มากันของเพื่อนกลุ่มนี้ ไม่ใช่เป้าหมายหลักแต่อย่างใด การมาครั้งนี้แค่เพียงอยากไปที่ไหนสักแห่ง เพื่อช่วยบรรเทาอาการเสพติดการเดินทางเพียงคนเดียวที่ได้มาจากอินเดีย และมันยังอ้อยอิ่งอยู่ในใจให้เบาบางลง
โดนอะไรคะโดนอันนั้น
ที่รอยมันใหญ่กว่า
รอยรอยเพราะอันนั้นเขาสักสีด้วยไงมันสบสี
เออ
หลังจากพิธีกรรมการเรียกขวัญและกำลังใจของคน
สีสีสีอะ
อาชีพสายฟรีแลนซ์จบลง โดยไม่มีแผนใดๆในสมอง เมื่อน้องคนที่รู้จักคนหนึ่งบอกว่า ไปแม่ฮ่องสอนกันไหมพี่ ง่ายๆแค่นั้นเอง ต่อการตัดสินใจกระโดดขึ้นรถมอเตอร์ไซค์แล้วปล่อยให้เส้นถนนนำทางไป
Hello, Sawadika.
What's your name?
My name is Ha. Ha. My name is Ha.
From?
I come from Vietnam.
And
Uh,
you
yes, and <laughs> yes, and I traveling by bike about five country.
and your your bike?
This is
Five country.
yes, five country. This is second time I come to Thailand. The first time come to Pattaya and Bangkok.
Oh.
Now I come back Thailand again to go to Mae Hong Son, Chiang Mai, and Chiang Rai. Nice to meet you.
Uh-huh. See, four country. What what country?
Um, Vietnam, Cambodia, Thailand, Myanmar. Then uh, still have um, Laos, but uh, not yet.
Oh,
<laughs> After finish in Thailand.
good.
Yes, thank you so much.
Very good.
It's normal.
นี่ นี่เป็นจักรยานของเขานะคะ
<laughs>
เขาขี่มาสี่สี่ประเทศ ลาว เขมร เวียดนาม อะไรอีกอะไทยอ๋อไทย
Vietnam, Thailand. Yes. <laughs>
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง ครั้งแรกเขาไปกรุงเทพกับพัทยา นี่ดูสิดูสิ
Yes. Uh, I have camera.
นี่คือ
This is backpack.
ชีวิตของเขา
Yes, have ten.
ใน two two เอ๊ะ two month
Uh, mm, now is about over seven, seventy, seventy day.
อ๋อ
Seventy day. Yes.
twenty three day
Uh, over over two months because I stay in Myanmar one month and uh, I, before that before Myanmar I mm, come I travel in Cambodia and Thailand.
อืม
Uh, yes, and to Cambodia, uh, Myanmar by Mae Sot province.
อืม good very good.
Yes. <laughs> I really like it. It's so beautiful. Thank you so
อ๋อ โอเค
really good skills. Thank you so much.
Have a nice trip in Thailand สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โชคดีนะคะ โชคดี you know good luck
No, I don't know.
good luck good luck yes
Good luck. Ah, yes. Thank you so much.
<laughs>
เย็นวันนี้เรา กินมื้อเย็นเพื่อฉลองมิตรภาพ
I think it's so easy for him. I can do it.
ใหม่ๆด้วย
I can do it better.
กัน ท่ามกลางแสงอาทิตย์จางๆ
Resort.
Uh, yes. <laughs> Yes.
Good.
<laughs> Yes. Mm,
But it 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 you พักนี่แหละว่าลืมแล้ว rest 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 in temple.
Temple. Ah, some one time.
In in morning you have rice for eat.
Mm, morning? Morning student?
In morning you have breakfast.
Breakfast?
อืม free breakfast
In in free breakfast.
in temple free breakfast.
แต่ในไม่ช้าเราต้องปล่อยสาวน้อยคนนี้ไว้เพียงลำพังก่อนออกเดินทางต่อ โดยที่ความรู้สึกเป็นห่วงยังค้างคาอยู่ในใจ
ยิ้มหน่อยครับนี่เคยเห็นกะลูก
ยิ้มหล่อๆหน่อยแล้วลูก
เคยเห็นกะลูกเคยเห็น
ชื่ออะไรเนี่ยชื่ออะไรน้องอะไร
น้องพาคินครับไปกะลูก
น้องพาคิน
ครับไปกะลูก
น้องพาคิน โอ้มาแล้วจับหน่อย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 ขอจับมือหน่อย
เนี่ยเนี่ยจับเนี่ยจับ
ขอจับมือน้องพาคินหน่อยนะ
แค่ได้ก่อนลูกแค่ได้นี่
น้องพาคินไม่ร้องนะ
แค่ได้ก่อนแค่ได้กะ
ไม่ร้องอ๋อไม่ร้องนะครับ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
อ่ะยิ้มหน่อยแล้ว
แค่ได้ก็ยิ้มหน่อยให้ยิ้มหน่อย
ยิ้มยิ้มยิ้มอ้ายหล่อจริงเลยอ่ะ
มันเป็นโฮมสเตย์ครับ ถ้ากางเต็นท์
ต้องไปกลางนู้น
ใช่ครับ
อ๋ออ๋อ
แล้วตรงนี้มันมองเห็นวิวเหรอ
เพราะว่ากาง
อ๋อเข้าใจแล้ว
ตรงนี้เห็นอยู่ครับ
อ๋อ
เข้าใจแล้วก็คือบ้านโฮมสเตย์แต่มีบริเวณกางเต็นท์อยู่แค่นั้น
แยกแยกออกไป
อ๋อไม่ใช่มีทุกบ้าน
เออ โอ้โอเคอยู่ ดูดีอ่ะ ชอบอ่ะ ตรงไหนเอ่ย
ห้องจะอยู่ตรงนี้กับห้องเล็กกับห้องใหญ่
ฮะ
มีสองห้อง
อ่ะราคาเท่ากันเหรอจ๊ะ
ราคาเท่ากัน
เจ้าของบ้านสวยจังเลยอ่ะ ไม่ใช่แกล้งชมนะเนี่ย <laughs> ตกใจนิดนึงพอเห็นหน้าเจ้าของบ้าน นี่ห้องใหญ่
กันได้
แล้วคิดยังไงครับ
ก็ เราคิดคนละสองร้อยต่อคนต่อคืนนะ
อ๋อคิดหัวใช่ปะ
ใช่
พี่พี่ขอดูห้องเล็กได้ไหมอะแต่พี่รู้สึกว่ามันกว้างไป อุ้ย
อันนี้คือเรียกอ๋อ
เออ นี่สมฐานะหน่อย
ยังไม่เปิดเลยพี่
เห็นแล้วไง
อืมมีทีวีด้วย
ไม่มี
<laughs>
มี Wi-Fi ปะ
ไม่มี
อ่าไม่ใช่พูดผิดมีสัญญาณเน็ตถึงใช่ปะ
มีเน็ตไหม
สัญญาณถึงใช่ปะ
อ๋อ Wi-Fi ไม่มี
ไม่มีค่ะ
ไม่ใช่สัญญาณถึงสายโทรศัพท์อะ
มีค่ะถึง
ถึงถึง
มันผมจับยังไม่คล่องครับ
ก็ลองดูแล้วอยากเห็น
<chuckles>
อืม นี่ขนาดไม่คล่องก็เป็นเพลงแล้วนะ
เนี่ยยังจับไม่คล่องครับ ยังจับไม่ถนัดครับ ตรงข้างล่างนี้
อ๋อกำลังหัดใช่ไหม
ใช่ครับกำลังหัดสองเดือน
แต่ก็ฟังแต่ก็ฟังเป็นเพลงหัดสองเดือน
ใช่ครับ <chuckles>
แต่ก็ฟังเป็นเพลงแล้วนะ
ครับใช่กันแล้วครับ <chuckles>
อ๋อกำลังจะสูญหายไป
ใช่ใช่ใช่มันสังคมข้างนอกมันกำลังจะกลืนกินอันนี้ตัวนี้เข้าไป ผมก็เลยแบบ
ใช่
เออ
น่าเสียดายเนาะ
<chuckles> ใช่
เพราะว่าเป็นของดีเนาะ
<chuckles> ใช่ครับ <chuckles> ถ้าเป็นช่วงเอ่อปีใหม่ของพี่น้องมูเซอร์ตรงนี้จะเป็นแบบเอ่อเหมือนกับเวทีเลยครับ
อ๋อ
เต้นเต้นถึงเช้าเลยครับ
มูเซอร์ดำใช่ไหม
<chuckles> ใช่ครับ
ขวาซ้าย ซ้าย
นี่แหละจุดจุดลงเลย เนี่ยเขาจะเต้นน่ารักเลย
อืม น่ารัก หมดรอบหมดรอบ ดูเพื่อนร่วมทริปหน่อย นี่เพื่อนร่วมทริป นี่คือที่นอนเมื่อคืนของป้าเจี๊ยบนะคะ เปิดห้องมา ก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ เปิดมา อาตาตา วิวนี้ค่ะ วิวนี้ค่ะ เมื่อคืนก็จะเป็นก้อนมากกว่านี้ ไม่ได้ฟุ้งอย่างนี้ แต่ว่า ฝนมันตก แต่ได้แค่นี้ก็โอเค ดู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  ดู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  นี่เป็นโฮมสเตย์ที่นอนเมื่อคืนนะคะ ซึ่งจะเป็นทั้งหมู่บ้านเลย จะให้เช่านอนได้ ทั้งหมู่บ้านเลยอะค่ะ เขาจะเปิดให้เช่า แล้วก็ ลานกางเต็นท์ก็จะอยู่บนเขา เนี่ย จะมี อยู่หนึ่งเต็นท์ที่กางอยู่ ก็ของเพื่อนร่วมทริปป้าเจี๊ยบเองนะคะ จุดเล็กๆสีเหลืองๆข้างบนนะคะ นี่เจ้าของบ้านนอนห้องนี้ เจ้าของบ้านนอนห้องนี้ค่ะ ว้าว นี่เป็น ห้อง ครัว นี่เป็นห้องครัว มีคนอยู่ เข้าไปได้ไหม โอ้
ได้ค่ะ
โอ้ นี่ กำลังทำอาหารอยู่นะคะ พี่ชื่ออะไรนะคะ
ชื่ออีนาค่ะ
อีนา สวัสดีค่ะ <laughs> นี่พี่อีนากำลังทำอาหารอยู่ ครัว เนี่ยมันเป็นชาวบ้านมากๆเลย ฝนรั่ว เดินจะเป็นไม้ไผ่อะค่ะ เสียงก็จะดังแอดแอด เนี่ยเนี่ยเนี่ยเจ้าเนี่ยปลุกตั้งแต่ตีสี่ตีห้าเลยมั้งคะ อยากเห็นหน้าจังเลยอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ นี่ไง ปลุกซะเสียงดังเลยนะ ไม่ได้นอนดีเลย นี่บรรยากาศบ้าน เสียงดีโต้งเสียงดี <coughs> อากาศดีค่ะ สดชื่น ดูมันดูมันดูมัน ห้องน้ำสะอาดดี แต่ว่าไม่มีน้ำอุ่นนะคะ มีชักโครก แล้วก็มี มีสองห้อง มีสองห้อง แล้วก็มีห้องอาบน้ำหนึ่งห้อง แต่ไม่มีน้ำอุ่น มีห้องนอน โอเค นานๆมานอนแบบนี้สักที ชิลๆ
So kiss me once, then kiss me twice. It's been a long, long.
ฝนตกค่ะ เฮ้ย ว่าเป็นแมว ใช่ไหม ฮะ ดูวิวก่อน เฮ้ยแมว แมวจะตก แมวอย่ากายกรรมให้มันมากนักนะ ดูดูดูกายกรรมของนาง นั่งตัก ใช่ป่ะ อ่ะนั่งตัก โอเคไหม พอใจไหม อืม เอากลับไปด้วยไม่ได้หรอก เราก็พลอยรถคนอื่นเขามารู้ไหม อืม จ้าไม่ได้เอารถมาเอง มารถคนอื่นเขา เออ รู้นี่ใช่ไหม อยู่ที่นี่แหละอากาศดี อยู่กรุงเทพอ่ะ ที่ก็คับแคบ แถมร้อน ยังไม่เคยเจอหนาวแรกใช่ไหม ถ้าเจอหนาวแรกนะจำไว้นะไปอยู่ที่กาต้มน้ำเข้าใจไหม ตรงนั้นน่ะมันจะอุ่น จำที่ป้าเจี๊ยบพูดได้ไหม <laughs> อันนี้สภาพนะคะ แต่วิวข้างหลังสวยมาก <laughs> ขี่มอไซค์เที่ยวแม่ฮ่องสอนมันก็ได้ฟิลเนาะ มันก็สนุกดีค่ะ ดูวิวสิ สวยมาก